พระบรมศาสดาทรงปลงอายุสังขาร พระบรมศาสดาเสด็จพักผ่อนกลางวันณปาวานเจดีย์ ทรงแสดงนิมิตโอภาสแก่พระอานนท์ว่า ผู้ใดเจริญอิทธิบาทสี่ประการ จะมีอายุยืนได้ถึงกัป แต่พระอานนท์มิได้ทูลอาราธนา เมื่อพระอานนท์ลุกออกไป มารจึงได้มาอาราธนาให้ปรินิพพาน พระองค์ทรงมีสติสัมปชัญญะ ปลงอายุสังขารณปาวานเจดีย์ว่าอีก3 เดือนจะเสด็จปรินิพพาน เกิดเหตุอัศจรรย์แผ่นดินไหว เมื่อพระอานนท์ทราบ จึงกราบทูลอาราธนาให้ทรงพระชนชีพต่ออีก แต่พระบรมศาสดาตรัสว่า มิใช่การ เพราะได้ทรงแสดงนิมิตต่อพระอานนท์แล้วถึง16 ครั้ง ครั้นเสด็จสู่กรุงปาวา ตรัสให้นำสุกรมัทวะของนายจุนทะที่นำมาถวายแด่พระองค์ เมื่อฉันแล้วตรัสสั่งให้นำไปฝังเสีย ต่อมาพระพุทธองค์ทรงประชวรลงพระโลหิต เสด็จต่อไปยังกรุงกุสินารา ข้ามแม่น้ำกุทา เสด็จเลียบฝั่งแม่น้ำหิรัญยวดี ตรัสแสดงสังเวชนียสถานสี่แก่พระอานนท์ว่า สังเวชนียสถานสี่แห่งนี้ เป็นที่ควรเห็นของกุลบุตรผู้มีศรัทธา ด้วยระลึกว่า 1. พระตถาคตประสูติในที่นี้ 2. พระตถาคตทรงตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในที่นี้ 3. พระตถาคตทรงยังธรรมจักรอันยิ่งยวดให้เป็นไปแล้วในที่นี้ 4. พระตถาคตเสด็จปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสส นิพพานธาตุในที่นี้ ดูก่อนอานนท์ ชนเหล่าใดเพียงจาริกไปยังพระเจดีย์มีจิตเลื่อมใส เมื่อตายจะเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ พระบรมศาสดาตรัสถึงบุคคลผู้ควรแก่การสร้างสถูปไว้บูชาสี่จำพวกคือ 1. พระสัมมาสัมพุทธเจ้า 2. พระปัจเจกพุทธเจ้า 3. พระอรหันตสาวก 4. พระเจ้าจักรพรรดิ เมื่อชนเป็นอันมากยังจิตให้เลื่อมใสว่า นี่เป็นพระสถูปของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันตสาวก หรือพระเจ้าจักรพรรดิ ชนเหล่านั้นเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เช่นกัน ครั้นแล้วตรัสสั่งความแก่พระอานนท์ดังต่อไปนี้ 1. ธรรมและวินัยที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วจักเป็นพระบรมศาสดาของท่านทั้งหลาย เมื่อเราล่วงลับไป 2. เมื่อเราล่วงลับไปแล้วภิกษุทั้งหลายไม่พึงเรียกด้วยคำว่าอาวุโส เช่นเพียงเรียกกันอยู่ในบัดนี้พึงเรียกภิกษุอ่อนกว่าโดยชื่อ โดยโคตร หรือด้วยคำว่าอาวุโส ผู้มีอายุ พึงเรียกภิกษุผู้แก่กว่าว่าภันเต ท่านผู้เจริญ หรืออายสมา ท่านผู้มีอายุ 3. เมื่อเราล่วงไปแล้ว เมื่อสงฆ์ปรารถนาก็จงถอนสิกขาบทเล็กน้อยเสียได้ 4. เมื่อเราล่วงลับไปแล้ว สงฆ์พึงลงพรหมทัณฑ์แก่พระชนะคือ ปล่อยให้ทำอะไรตามใจ ไม่พึงว่ากล่าวตักเตือน ทรงประทานโอกาสให้ภิกษุทั้งหลายได้ทูลถามถึงความสงสัยในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ มรรค และข้อปฏิบัติ ปรากฏว่าไม่มีภิกษุรูปใดถาม พระบรมศาสดาจึงได้ประทานปัจฉิมโอวาทแก่ภิกษุทั้งหลายว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา พวกเธอจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด แล้วจึงเสด็จปรินิพพาน พวกมัลลกษัตริย์จัดถวายพระเพลิง โทณพราหมณ์ทำหน้าที่การจัดแบ่งพระบรมสารีริกธาตุให้แก่กษัตริย์แคว้นต่างๆ นำไปสร้างสถูป และทำการฉลองในนครของตน